เมื่อแดกอนได้ถูกปลดปล่อย ทุกสิ่งทุกอย่างถึงคราวอวสานสงคราม 1,000 ชาติได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว และนี่ก็จะเป็นตอนจบของภาค Ultimate ในเรื่องจะเป็นยังไง เตรียมรับชมได้เลยครับ เปิดฉากมาในกลางดึกคืนหนึ่งที่ตอนนี้เบนก็กำลังนอนหลับอย่างสบายใจ แต่ทันใดนั้นก็ได้มีปรสิตตัวหนึ่งเข้ามาครอบหัว และเจ้าตัวนี้มันคือตัวอะไรกันแน่ปริศนาเรื่องใหม่ได้เกิดขึ้นแล้ว เบนได้แปลงร่างเป็น Energy เพื่อเอามันออก หลังจากนั้นก็ได้ไปนอนเปิดดูทีวี เลื่อนไปเลื่อนมาก็ถึงกับเซ็ง จะดูบูมแมลงซะหน่อยแต่กลับไม่มีสัญญาณ เขาได้แต่งตัวจะเดินออกไปข้างนอก แต่ก็ต้องตกใจเมื่อเห็นดีนเอเลี่ยน นี่มึงมาทำอะไรที่บ้านกู ไม่รอช้าเบนก็ได้แปลร่างเป็นโฟอาร์มเข้าไปซัดกับมัน เรียกได้ว่าต่อยตีกันจนบ้านพังเลยนะ แต่สุดท้ายจู่ๆมันก็ได้หายไป เบนประหลาดใจมาก เมื่อได้เห็นว่าบ้านภายในเมืองไม่มีหลังไหนเปิดไฟอยู่เลย ติดต่อช่างประปาก็ไม่มีสัญญาณ ตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ในขณะที่กำลังยืนงงแตกอยู่นั้น วิลแกตคู่อริเก่าก็ได้โผล่ออกมา เบนก็ได้แปลร่างเป็นกลุ่มเข้าไปสู้กับมัน พยายามถามไถ่ว่านี่มึงมาได้ไง แต่วิลแกตก็ไม่พูดอะไรกับเขาเลยเอาแต่ก้มหน้าก้มตากระทืบเบนอย่างเดียว ผ่านไปสักพักจู่ๆมันก็ได้หายไป ไอ้เบนก็เริ่มสงสัยแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับกูกันแน่ เขาได้เดินทางมาที่โรงรถของเควิน และก็ต้องถึงกับสะดุ้ง เมื่อต้องเจอกับแอคเคกอไอ้บักหัวเราตัวนี้มันมาได้ไง และมันก็เป็นเหมือนอย่างเช่นเคย ตบตีกันไปสักพักก็หายไปอีกแล้ว เบนที่จิตใจกำลังหงุดเงียว ก็เลยขับรถเลี้ยวไปที่บ้านของจูลี่ เขาก็ดีใจมากๆเมื่อเห็นเธอเดินออกมา บอกว่าวันนี้ฉันเจอแต่อะไรก็ไม่รู้ แต่ดีใจได้ไม่นานรอยยิ้มนั้นก็ได้หายไป เมื่อจูลี่และชิปได้ทำการโจมตีใส่เขาทางด้านของเบนก็ไม่น้อยหน้า ถึงจะเป็นผู้หญิงก็ไม่ออมมือ จัดการกระทืบเธอจนสิ้นท่าไป จากนั้นเบนก็ได้ขับรถต่อมาเรื่อยๆ และก็ได้มาพบกับเกวนและเควิน ที่ตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าทั้งคู่จะเปลี่ยนไปเหมือนกัน จู่ๆก็ขออัลติเมทิกใส่ซะแบบนั้น เบนที่รู้ทันก็เลยแปลร่างเป็นฟอร์มไฟเข้าไปจัดการ และเรื่องทั้งหมดนี้ก็เป็นฝีมือของอาบิโดนั่นเอง มันวางแผนที่จะชิงอัลติเมทริกพอถูกจับได้มันก็รีบเปลี่ยนร่างเป็นฟาสแท็กและก็ซอยเท้ายิกๆหนีไป เมื่อเบนสามารถตามหามันจนเจอไออาบิโดก็ได้เอาปรสิตตัวนั้นออกมาอีกแล้ว มันต้องการจะเอามาครอบหัวเบน แต่ก็ดันทะลึ่งไปลื่นล้ม จนปรสิตครอบหัวตัวเอง จากนั้นภาพก็ได้ตัดกลับมาสู่โลกแห่งความจริง ที่เมื่อกี้ดูเหมือนว่าทั้งหมดจะเป็นความฝัน เกวนและเควินก็ได้เข้ามาช่วยเบนเอาไว้ และบอกว่าไอ้ปรสิตตัวนี้มันคือตัวกินฝันแห่งคาซิโอเปีย โดยอาบิโดต้องการเอามาเล่นงานเบน แต่ห้องแม่งก็รกเกิน จนมันไปเหยียบแก้วน้ำปั่นและลื่นใส่ตัวเอง เรียบร้อยเลยโคตรซวย หลายวันผ่านมาณโรงรถของเควิน พวกสาวกไดกอนก็ได้บุกเข้ามาโจมตี ทั้งสองฝ่ายจึงได้เปิดฉากต่อสู้กันพอเบนสามารถจับพวกมันได้หนึ่งคน เกวนก็เลยถามกับมันออกไปว่า พวกแกมีแผนอะไรอยู่กันแน่ ถ้าไม่บอกเตรียมตัวเกิดใหม่นะ ไอสาวกคนนั้นจึงได้ยอมพูดออกมา ว่าผู้ข้าได้รับคำสั่งให้จัดการคนที่จะมาขัดขวางการปรากฏตัวของไดอากอน เมื่อได้รู้ดังนั้น พวกเบนจะได้บุกไปที่องค์กรของพวกมัน ก่อนที่จะทำการแปลร่างเป็นคอกเวิร์กและรีเวิร์ตกลับไปดูเหตุการณ์ก่อนหน้า โดยพวกมันได้ยกพวกบุกไปที่ยันทวารบาล และได้ยกทัพเข้าปะทะพวกอัศวินอมตะ ตอนนี้ทั้งสองฝ่ายก็ได้เข้าต่อสู้กันอย่างดุเดือด ทางด้านของเซอร์จอร์จก็กำลังจะมุ่งหน้าไปที่ยันทวารบาล แต่ในขณะนั้นก็ได้ถูกไอหัวหน้าสาวกลอบโจมตีจากด้านหลัง แต่วิงตันก็ได้เอาตัวเองมารับเอาไว้แทน และสุดท้ายก็ได้เดทหาตายไป จอร์จที่โกรธมากๆก็ได้ใช้ดาบเอ็กคารอนของตัวเองในการเข้าไปปิดชีวิตหัวหน้าสาวกคนนั้นไอตัวนี้ก็เรียบร้อยดีไปเกิดใหม่อีกคนสุดท้ายเซอร์จอร์จก็เดินทางมาถึงยานทวารบานและก็ได้เจอกับบริวารคนใหม่ของไดอากอนนั่นคือวิลแกตเวอร์ชันน่าเกลียดกว่าเดิมเรียกได้ว่าไม่ใช่แค่ความอัปลักษณ์ที่เพิ่มขึ้นมาพลังของมันก็เพิ่มขึ้นมาเยอะมากสู้กับพวกอัศวินหลายสิบคนเล่นเอาซับพวกนี้เป็นไก่กระตากกระตากกันเลยทีเดียวทางด้านของพวกเบนที่เดินทางมาถึงก็ได้พากันฝ่าสงครามและตามเซอร์จอร์จมาตอนนี้วิลแกตไม่ได้ทำลายถ้ำนี้ลงจนทำให้พวกเราได้เห็นถึงปราสาทที่อยู่อีกมิติหนึ่งตอนนี้พลังของไดอากอนได้แผ่ไปทั่วโลกจนทำให้ทุกคนได้กลายเป็นสาวกของมันแต่ทางด้านของชิปก็รู้ทันเลยเข้าไปป้องกันจูเลียไว้และรีบพาตัวเธอหนีออกไปในตอนนี้วิลแกตไม่ได้ขาดสติไปแล้วต้องการพลังอำนาจที่มากกว่านี้เบนจะได้ฝังตัวมันเอาไว้ที่ใต้ดินเพื่อถ่วงเวลาให้เควินและเกวนกลับไปเอาหนังสือเวทมนต์มาเพื่อผนึกไดอากอนสักพักไอวิลแกตมันก็หลุดออกมาได้เบนและจอร์จจึงได้ร่วมมือกันเข้าไปต่อสู้ไม่รู้ไปสู้กันที่ท่าไหนถึงขั้นกระเด็นมาอีกมิติหนึ่งฐานะของเกวนและเควินตอนนี้ก็มาถึงบ้านแล้วทั้งคู่ช่วยกันหาหนังสือเวทมนต์แต่ก็หาไม่เจอเลยแถมในตอนนี้พวกสาวกก็พากันบุกเข้ามาเกวนก็ได้เป็นบ้าอะไรขึ้นมาอีกเธอถูกไดอากอนเข้าควบคุมและรีบวิ่งกลับไปที่ยันทวารบานเมื่อเควินตามมาถึงเกวนก็ได้เข้าสู่ร่างไอโรไดเป็นที่เรียบร้อยในขณะที่เธอกำลังจะทำลายประตูเควินก็ได้เข้าไปคาบหมวกกันน็อกเหล็กให้เธอมันสามารถช่วยไม่ให้ถูกไดอากอนควบคุมได้เห็นเกวนใส่หมวกคนเดียวยังพอทนพอเห็นไอเบนใส่ด้วยนี่ก็จะหลุดเลยในตอนนี้ลูกน้องของวิลแกตอย่างไซฟอนก็ได้ลงมาช่วยด้วยพวกมันได้ลงมือทำลายยันทวารบานเพื่อปลดปล่อยอสูรร้ายอย่างไดอากอนออกมาซึ่งตัวแม่งก็โคตรใหญ่ไซส์พระราชวังเซอร์จอก็ได้ใช้ดาบเอ็กคารอนฟันเข้าไปแต่มันก็ไร้ซึ่งรอยขีดข่วนเบนได้บอกว่าเดี๋ยวเขาจะออกโรงเองของใหญ่ต้องเจอของบิ๊กอุลตร้าแมนได้ปรากฏตัวขึ้นแล้วและรอบนี้ไม่ได้โผล่มาแค่ธรรมดาแต่ไปถึงอัลติเมทอุลตร้าแมนเวบิ๊กเบนก็ได้เข้าไปต่อสู้กับไดอากอนตัวต่อตัวแต่แม่งก็โหดเกินเล่นเอาซะสู้ไม่ได้เซอร์จอร์จก็เลยเข้ามาสนับสนุนใช้ดาบฟันเช่งๆใส่มันไดอากอนจึงได้เปิดใช้ท่าไม้ตายอัศนีบาทฟาดพิภพเรียกได้ว่าโจมตีใส่ครั้งเดียวส่งเขาไปเกิดใหม่ในทันทีเอาละตัวตึงเดทหายไปอีกคนจู่ๆวิลแกตก็ได้ปรากฏตัวขึ้นและใช้อาวุธบางอย่างยิงไปที่ไดอากอนดูเหมือนว่ามันจะเป็นการดูดพลังวิลแกตได้ส่งพลังของไดอากอนให้ตัวเองจนทำให้ตอนนี้มันไร้เทียมทานที่สุดเกวนเห็นว่าท่าจะไม่ดีก็เลยว้าพาทุกคนหนีมาตั้งหลักก่อนพวกเขาอยู่ฐานทัพลับของช่างประปาและช่วยกันคิดหาทางออกเรื่องนี้มีเวลาคิดอยู่ไม่นานตัวร้ายก็ได้เดินทางมาถึงแล้วพอมาถึงก็ซ่าเลยเข้าไปจัดการเควินและเกวนจนหลับในขณะที่เรื่องทุกอย่างกำลังแย่เบนก็ได้เหลือบไปเห็นดาบเอ็กคารอนและหยิบขึ้นมาเขานี่แหละคือผู้คู่ควรคนต่อไปเขาได้ใช้มันเข้าต่อกรกับวิลแกตซึ่งวิลแกตก็สู้ไม่ไหวเลยนะสุดท้ายก็ต้องยอมศิโรราบมันได้บอกกับเบนว่าเจ้ามีทั้งออมิทริกและดาบเอ็กคารอนพลังและอำนาจมากขนาดนี้เจ้าจะใช้มันในการทำอะไรเจ้าอยากได้ความยุติธรรมและสันติก็ลองใช้มันจัดการดูสิวิลแกตพยายามพูดปั่นหัวเบนเพื่อให้เขาตกอยู่ในอำนาจของดาบเบนต้องการทำให้คนชั่วหายไปทั้งหมดด้วยพลังของไดอากอนที่เขามีแต่เกวนและเควินก็ไม่เห็นด้วยถ้าทำแบบนั้นเขาก็จะไม่ต่างไปจากวิลแกตที่หลงอยู่ในอำนาจและเผด็จการในขณะนั้นจูลี่และชิปก็ได้โผล่มาเธอพยายามเข้าไปเตือนสติเบนและนั่นก็ดูเหมือนว่าจะทำให้เขาคิดได้ใช้พลังของดาบทำให้ทุกคนกลับไปเป็นเหมือนเดิมหลุดพ้นจากอำนาจของไดอากอนเมื่อเรื่องทุกอย่างจบลงแอสมัตก็ได้โผล่มายึดดาบเอ็กคารอนกลับคืนและก็ทำลายอัลติเมทิกทิ้งไปด้วยตอนแรกเบนก็ไม่เข้าใจว่ามึงจะทำลายมันทิ้งไปทำไม แต่แอสบัสก็ได้มอบ Ultimatrix อันใหม่กับเขา อันที่ดีและเจ๋งกว่าเดิม เพื่อปูทางไปสู่ภาคใหม่ All Universe ภาคนี้ในเรื่องก็จะต่อจากภาค Ultimate เลย แค่เปลี่ยนดีไซน์ ซึ่งผมก็เคยสปอยไปแล้วนะครับ คลิปหนึ่งอยากให้ทำต่อกดไลค์คลิปนี้ให้เยอะๆหน่อย เดี๋ยวจะลงให้แบบบ้าคลั่งเลย ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย